โอเคนะครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่ผม SenNa เนาะวันนี้ก็ Decklist Profile Standard ของ Shadow Paladin นะครับก็ รอคอยนะจริงๆจริงๆอยากเล่นตั้งนานแล้วล่ะ แต่ว่า ไหนๆก็ promo ออกใหม่เนาะ promo เขาเรียกอะไรนะปีกดำปีกดำมาใหม่ก็แบบเออน่ารักก็เลยแบบ เสียซื้อมาเรียบร้อยนะครับ ก็ ขออภัยสำหรับ2คลิปที่แล้วที่ทำ Decklist Profile ไปแล้วเสียงเพลงมันกลบ คลิปไปหมดเลย อันนี้ต้องขอโทษจริงๆนะครับ โอเค เข้าเนื้อหาต่อเนาะตัวเริ่มครับ ไรจั่วไม่มีอะไร ก็ไรจั่วมันก็เป็นอย่างเงี้ยทุกตัว เออ ไรจั่ว แล้วก็ trigger ครับ trigger จะใส่เป็นดอ5นะครับ ใส่เป็นดอนก1แล้วก็ดอ PG 4ใบ ถามว่าทำไมไม่ใส่คี8ให้บัตดาร์กอัดคีไปเลย จริงๆใส่อย่างนั้นมันก็ได้ครับ แต่ว่าด้วยที่ว่า deck นี้มันเป็นเล่น deck เล่นบอร์ดเล่นมือเนาะมันเลยค่อนข้างจำเป็นที่เราต้องมีมือเฉพาะ จำนวนหนึ่งมันปั๊มมือได้แต่ว่ามันไม่ได้สุดขนาดนั้นนะ โอเคก็ประมาณนี้ คีเป็น7นะครับ ใส่คี7เนาะหรือว่าใครจะเปลี่ยนคีออกอีกใบหนึ่งใส่ดออีกใบหนึ่งก็ไม่ว่ากันครับถือว่าน่าจะดีกว่าด้วยนะจริงๆแต่ว่า ผมชอบเน้นคีอัดคนตายมากกว่านะ สุดท้ายครับฮิว4ไม่มีอะไรก็ จริงๆจริงๆผมค่อนข้าง anti heal ถูกปะแต่ว่า ด้วย deck ที่มันค่อนข้างเก่งอยู่แล้ว ผมมองว่าการจะใส่ฮิวเพิ่มอาจจะไม่จำเป็นเท่าไหร่ก็เลย อ่ะใส่อันนี้ไปก็ ไม่ผิดนะจริงๆไม่ผิดเท่าไหร่ เพราะมันพอถ้ามันยื้อได้อะไรเงี้ยแบบตกฮิวบ่อยๆเงี้ย deck มันค่อนข้างจะเรียกว่าชนะง่ายๆเลยนะ ผมมองว่า อ่ะเกตหนึ่งครับ เริ่มที่ตัวหลักก่อน เนวานครับ3ใบ ถามว่าทำไม เหตุผลเดียวเลยครับ promo ใหม่ครับ ปีกดำครับ เข้ามาแล้วเนาะก็ อาจจะไม่จำเป็นเหมือนเมื่อก่อนที่ต้องใส่เนวาน4แล้วก็เลส เนมานเนมานเนมาเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นแล้วผมก็เลยมองว่าใช้เนมานมาเสกเอาปีกดำ เสกเนมานไม่กี่ตัวที่เหลือปีกดำอะไรเงี้ยผมว่ามองว่ามันคุ้มกว่าเนาะ เนวานครับ skill บอกว่า tap เนาะก็ tap ก็คือ rest นะครับ ก็คือแบบ stand อยู่ก็ tap ตัวเองอะไร ให้หา base 5,000 call ช่วง rear guard นะครับ แล้วก็สับกล้อง หลังจากใช้ skill นี้ไปนะครับ turn ละ1ครั้งนะครับ สามารถใช้ skill ของตัวที่มีชื่อเดียวกันกับตัวนี้ได้แค่ turn ละ1ครั้งก็คือHard Once for Turn เนาะ Hard Once for Turn คืออะไร Hard Once for Turn คือ ชื่อตรงนี้นะครับ ผม กล้องไม่โฟกัส โอ้ Jesus กล้องไม่โฟกัส โอ้เบอร์ ฮัลโหลกล้อง มันบอกว่า once per turn ก็คือชื่อเนี้ยสามารถใช้ skill เนี่ยได้แค่ครั้งเดียวต่อหนึ่ง turn ก็คือ นีวานผมมีนีวาน2ตัวใช่ไหม กล้องไม่โฟกัสชิด โอเคผมมีนีวาน2ตัวใช่ไหมสมมติบอร์ดเป็นงี้ สมมติว่าแบบนี้ van อยู่กลางสมมติผม tap นีวานตัวหนึ่ง tap นีวานตัวหนึ่งปุ๊บผม call สักตัวหนึ่งผม call ปีกดำนี่ผมค้นหา base 5,000เนาะ call อันนี้มัน base 5,000เหมือนกัน call ลงมาปุ๊บเนวานตัวนี้ก็จะใช้ไม่ได้แล้วเพราะว่า half turn ก็คือตัวนี้ใช้ไปแล้วนะครับก็ตัวนี้ก็ใช้ไม่ได้ แค่นั้นเอง ต่อไปปีกดำครับปีกดำ skill บอกว่า counter blast 1เมื่อลงสนามจั่ว1นะครับแต่ถ้าลงจากมือจะได้ power เพิ่มอีก5,000ก็คือลงมายืนหมื่นอะไรเงี้ยแบบลงมาจากมืออะไรเงี้ยแต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยจะลงมาจากมือเท่าไหร่ส่วนใหญ่จะใช้ในมา tap แล้วก็ call ปีกดำลงมาเพื่อ blast จั่ว เฉยๆนะไปปั๊มมือ ฟาร์มตอนช่วงต้นเกมถึงกลางเกมเนาะ แล้วก็ไว้ให้เป็นเพิ่ม cost ในการ retire ทิ้งได้นะครับ ก็ถือว่า เอาปีกดำมาเนี่ยคุ้มนะครับออกมาเป็น promo แล้วก็ สวยนะ ผมมองว่ามันสวยมากเลย เห็นปะ art น้องน่ารักมากนะครับ ก็ใครจะหานะก็ ออก my turn ครับ รู้สึกจะ4ใบ99ป่ะผมจำราคาไม่ได้อะแต่แบบ คุ้มค่าคุ้มราคาครับ ต่อไปครับตัวรองครับชาลอน ใส่4สาเหตุ ชาลอน มี skill บอกว่าเมื่อลงจากสนามด้วยค่า cost นะครับก็จะสามารถ soul blast 1แล้วก็ counter charge 1ได้นะครับแล้วก็บวก power 3,000ข้อดีของตัวนี้คือมันสามารถเพิ่ม cost แล้วก็เพิ่มบอร์ดได้เนาะก็เช่น มือเรามีเยอะอยู่แล้วแต่ว่าเราแบบมีชาลอนถูกปะแล้วก็เอา call เอาตัวที่แบบมันมี skill call ลงช่อง rear guard ได้อะไรเงี้ยแบบพวกนี่มาพวกอะไรพวกเนี้ยเรา call มาปุ๊บกด text soul blast 1แล้วก็ไง dam 1ฟรีนะครับถือว่า ค่อนข้าง work แล้วก็เวลามันยืน front มันตี21มันแรงมากนะครับ แต่ว่าก็ขอหมื่นเหมือนเดิม แล้วก็ตัวอีกตัวนึงครับจาราวินครับใส่แค่2ใบ สาเหตุที่ใส่แค่2เพราะว่ามันหา วิธีใช้ค่อนข้างยากนะครับเพราะว่ามันจั่วแล้วก็บอกแค่3,000ใช้ตัวเนี้ยมันจะ work กว่านะแต่ว่า เอามาแห่ตอนต้นเกมหรือเอามา ride ก็พอได้อยู่ครับ ก็ ใครไม่พอใจตัวนี้ก็ใส่ตัวอื่นก็ได้แต่ว่าส่วนใหญ่ก็ใส่กันอยู่นะไอจาราวินเนี่ย ก็จะใส่สักเศษเนี้ย2ใบ3ใบอะไรเงี้ย แล้วแต่ครับ อ่ะ เกรด1ผ่านไปแล้วมาที่เกรด2กันดีกว่า เกรด2แน่นอนครับบาดาครับ ใส่4นะครับ อ่ะตัวหลักนะครับบาดาใส่4มีแค่นี้ เล่นกิจกรรม KK ไม่หมดนะได้แค่3ใบ Jesus นะครับก็ skill บัตดาครับบอกว่าเมื่อลงสนามนะครับจากช่องเมื่อลงสนามเมื่อ call นั่นแหละเมื่อ ride หรือว่าเมื่อ call ลงช่อง rear เนาะ blast หนึ่งแล้วก็คู่แข่งเลือก retire rear guard ตัวเองหนึ่งใบแล้วก็มี skill act ที่บอกว่า once per turn ถ้า unit ถ้า rear guard ของคู่แข่งไม่มีนะอันนี้อยู่ช่อง van เท่านั้นนะครับช่อง rear ไม่ได้นะ ถ้าคู่แข่งไม่มี rear guard ทิ้งมือหนึ่งใบ unit นี้ได้รับหนึ่ง drive นะครับก็คือได้ twin drive นั่นเองทิ้งมือหนึ่ง twin drive พูดง่ายๆหลายคนก็รู้อยู่แล้วล่ะสำหรับใครที่อยากเล่น Shadow หรือว่าใครที่ กำลังจัด deck Shadow อยู่ก็น่าจะรู้ๆกันอยู่เพราะว่ามันมาจาก TD เนาะ หลายๆคนก็รู้กันแล้วล่ะ ผมแค่ทำ deck list ช้าไปหน่อยพอดีผมรอปีกดำไง ตัวต่อไปครับตัวเล่นอีกตัวหนึ่งก็สำคัญอยู่นะพอสำคัญอยู่ เนอา มาฮาครับอันนี้จำเป็นนะครับควรใส่4หรือใส่3นะจริงๆใส่4คุ้มกว่านะครับ มาฮามี skill ที่บอกว่า once per turn text add นะครับช่อง van ช่อง rear ได้หมดนะครับ แล้ว call การ์ดหนึ่งใบนะครับจาก counter blast หนึ่งด้วยนะจาก counter blast หนึ่งแล้ว call เกรดหนึ่งไม่ต่ำกว่าลงช่อง rear guard หนึ่งใบแล้วก็จั่วหนึ่งบวก5,000นะครับ unit นี้นะ ก็ส่วนใหญ่ท่าที่เล่นกันก็จะเป็น ถ้าเล่นกับชารอนเนาะแล้วก็ถ้าเล่นกับ นิวานปีกดำ จารวินอะไรพวกเนี้ยส่วนใหญ่จะประมาณนี้ บัสจั่วอันนี้ก็ลงมาบัสจั่ว2บาสอะไรเงี้ยแล้วก็นิวานก็ลงมาบัสลงมาจั่วแล้วก็นิวาน tap อีกทีนึง call ปีกดำจั่วแล้วก็กดดีทายมันหลาย combo อ่ะ ผมว่ามันเก่งมากเลยก็เลยแบบใส่สีไว้ก็ผมว่าก็ไม่ได้แย่นะ ผมว่าคุ้มด้วย อ่ะ ตัวต่อไปนะครับ เป็นเกรด2ที่เป็นตัวตีเนาะ เป็นตัวของ Curse Lancer เนาะ มี skill ที่บอกว่ามี text con นะครับถ้าจะ call จากมือ ต้อง call ลงช่อง rear guard ที่ทับเท่านั้นนะครับ text con นะครับแต่ว่า skill ที่เป็นพวกอะไรพวก call เกรด3มาแบบพวกDark Dictator เงี้ย call เกรด2ลงมาอะไรเงี้ยมันก็จะกดได้นะครับ เอ้ยไม่ใช่ดิไม่ได้ กด Dark Dictator ไม่ได้แต่กดจากไอตัวนี้ได้เนาะ soul blast 1เปิดเจอตัวนี้ก็เอาลงมาเลยเพราะมาจาก deck นะครับไม่ได้มาจาก drop เอ้ยไม่ได้มาจากมือเนาะ แล้วก็มี text auto ครับเมื่อลงสนาม soul blast 1 unit นี้ได้รับ10,000นะครับแล้วก็ถ้า dam ไม่มีหงายอ่ะให้หงายหนึ่งให้หงายหนึ่ง dam ก็คือเขาจะชาร์จหนึ่งใบเนาะ ก็เป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่ ผมมองว่ามัน work นะเวลาแบบ call ทับพวกปีกดำเนี้ยไม่ได้ใช้แล้วอะไรเงี้ยผมมองว่ามันก็ work อยู่ เป็นตัวตีเนาะ อ่ะอีกตัวหนึ่งเป็น คัสบาร์ดครับ มี skill ที่บอกว่า auto ครับ เมื่อ unit โจมตี vanguard ตัว unit นี้ได้รับ3,000ตามจำนวน unit ที่มาก เขาเรียกอะไรนะ ตามจำนวน rear guard ที่เรามากกว่า เช่น เขามี0เขามี rear guard 0ใบแล้วมี3ก็บวกไป3นะครับ นับตัวเองด้วยนะเขาบอกว่า rear guard นะครับ ไม่ได้บอก rear guard ใบอื่นเนาะ ก็ถ้ามี3ก็บวกไป3ใบ ก็ใบละ3,000โอเคเนาะก็ skill ก็ประมาณนั้นครับ มันบวก รู้สึกมันจะบวกตาม ก็คือถ้ามี rear guard ไม่มีเลย เรามี3ก็บวกไป9เนาะ มองว่ามันเป็นตัวที่ตีแรงนะ ตี19,000เนี่ย แต่ว่ามันก็ ผมมองว่าต้องมี3ต้องมากกว่า3ใบ มันจะตี19,000มันจะตีทุก deck เข้าจริงแหละ แต่ว่า มันจะมีท่าน่าเกลียดคือตี26หรือว่าตี13 23เงี้ยมันน่าเกลียดอยู่นะ แต่ก็แบบมันก็ไม่ได้เก่งถึงขั้นที่แบบว่า ต้องโดน limit ที่เขาขอกันนะแต่ว่ามันก็ไม่ค่อยมีใครโดนบอกให้ limit นะ นะตัวต่อไปครับเกรด3เนาะ เข้าสู่ช่วง ตัวหลักนะครับ ก็คือ Phantom 4 นะครับ มี skill ที่บอกว่า Active นะครับ ช่อง van Counter Blast 1 retire rear guard ของคุณ3ใบ แล้วก็คู่แข่งอ่ะเลือก retire unit ของตัวเองอ่ะ3ใบ แล้วก็ unit ไอตัวเนี้ยบวก15,000แล้วก็บวก1 cri เนาะแล้วก็ มี skill Active ข้างล่างครับ Soul Blast 1ถ้าคู่แข่งไม่มี rear guard เลยสักใบ แล้วก็ dam ของคู่แข่งมี4ใบหรือต่ำกว่า ให้ยิง1 dam ฟรี คุ้มครับ คุ้มมากๆ ในการ Soul Blast เนาะส่วนใหญ่ก็จะเป็นการ ride 2นะครับ ที่แบบ ride ตัวอื่นมาก่อนแล้วค่อย ride Phantom ที่หลังเนาะส่วนใหญ่จะเป็นตัวหลังตัวเล่น หลัง ride 2เนาะ มันจะเล่นได้ work กว่า แต่ก็แล้วแต่นะครับ ถ้าสมมุติมา ride ไว้ก่อนแบบคู่แข่งเป็น clan อย่างรอยอนแองเฟหรือว่าอะไรที่มันแบบบอร์ดเยอะๆอะไรเงี้ยเราแบบ retire ไปก่อนก็ได้นะ แต่ว่า ถ้าเจอกับ Oracle อ่ะผมมองว่า skill มันค่อนข้างเล่นยากเลยสำหรับ Shadow เอาไปแก้ยากมาก นะครับ เพราะว่า skill มันบอกว่า มันจะมีตัวหนึ่งใช่ไหมที่มันบอกว่าคู่ตัวนี้ ไม่ถูก ทำลายจากความสามารถ แล้วก็มันบอกว่ามันโดนเลือกได้อะ <laughs> ก็เลยแบบโอ้ shit ก็เลย Shadow จะโดนแก้ทางด้วยตัวนั้นค่อนข้าง เจ็บสาหัสเลย Oracle ค่อนข้างตบตายได้นะครับ บอกไว้ก่อนเลย อ่ะ ต่อไป Dark Dictator นะครับ ก็คือ ราชาของเรานั่นเองนะ จริงๆก็จะเรียกราชาไม่ได้นะ เรียกอัศวินผู้สูงศักดิ์ดีกว่านะ ค่อนข้างเก่ง ในช่วง ride เกรด3ช่วงแรก แล้วก็ ride เกรด3ช่วง2นะครับ บางคนก็อาจจะไทย Dark Dictator อย่างนี้ก็มีนะ ride ทับเนี่ย แบบ Phantom ไม่อยากกดอะไรเงี้ย ค่อยกดตอน ride 2อะไร ride 3เงี้ย มันก็ได้นะครับ ส่วนใหญ่ก็เล่นกันอย่างนี้เทคดัตเตอร์ครับ มี text skill con นะครับ ติดช่อง van unit นี้รับ 2,000 ตามจำนวน unit ของคุณนะครับ ก็คือมี 5 ใบบวกหมื่นแค่นั้นเอง แล้วก็มี text active ครับ once per turn counter blast 1เลือก call เกรด2นะครับหรือต่ำกว่าก็ได้นะครับ call ลงช่อง rear guard แล้วก็ unit นั้นรับ 5,000 แล้วก็คู่แข่งเลือก retire ตัวเอง1ใบนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ โดน อังเฟแก้ได้เหมือน เอ้ยโดนออราเคิลแก้ได้เหมือนเดิม ส่วนใหญ่ที่จะมาเล่น สำหรับตัวนี้จะมีหลายตัวมาก จะมีตัวนี้ ไม่ตัวนี้มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ จะมีใครบ้างวะ จะมีตัวนี้หนึ่งใบนะครับมันตีขึ้นเป็น18นะครับเขาตีแบบ ไอเนี่ยนะแล้วก็ตัวนี้หนึ่งใบ เนวาน ชาลอน ส่วนใหญ่จะเป็นชาลอนเป็นหลักนะครับ มันจะได้ 3,000เนาะ มันจะได้3,000แล้วก็บวก5,000จะเป็น16นะครับ แล้วก็ เขาเรียกอะไรอ่ะ มันตีค่อนข้างแรงนะครับ โดยการที่แบบว่ามันเพิ่มคอร์สคืนคอร์สด้วยอะไรเงี้ย มันก็จะสามารถแบบเอา นิวานมา tap โป้ง คอปีกดำโป้งจั่วฟรีอะไรเงี้ย มันไปได้หลายทางนะสำหรับ ใช้ดัดดี้เตอร์เงี้ย แต่ดัดดี้เตอร์ผมมองว่ามันเก่งแค่ช่วงนี้เดี๋ยวตัวใหม่มาก็อาจจะ มีตัวมาแทนที่นะครับ 04อ่ะเต็มตัวเลย เสียตังค์นะฮะ โอเค ตัวสุดท้ายนะครับเป็น คาเนาะ skill บอกว่า Active นะครับ อยู่บนช่อง van ช่อง rear ได้หมดเลย แล้วก็ once per turn ด้วยเนาะ cost ครับ counter blast soul blast 1แล้วก็ดู top กอง สามารถ call ช่อง rear หรือว่าเราไม่ต้องการหรือว่าเช่น เราไม่มีตัวเล่นเลยอะไรเงี้ยเรา call ได้ตัวอะไรบ้างนะ เช่น ผมจะ ได้เป็นอะไรดี ได้เป็น ตัวไหนดีว่า สักตัวหนึ่งตัวไหนก็ได้ เช่นเป็น อะไรก็ได้ส่วนใหญ่ผมส่วนใหญ่จะ call หมดนะ พวกเกรด3อะไรเงี้ยอ่ะสมมุติแบบ เรามีบอร์ดสองข้างเลยใช่ปะเรามีเกรด3เกรด3อาจจะไม่ call ก็ได้ แต่ส่วนใหญ่อะเท่าที่ผมเล่นอะผมจะ call บ่อยมากเลยเพราะว่าอะไร ส่วนใหญ่ call ปุ๊บ ถอยมาหลังแบบอ่ะสมมติได้ปีกดำอ่ะได้ปีกดำก็ call หลังในสักข้างหนึ่งอ่ะ แล้วก็ boost ก็ตีแรงเพราะมันบ่อย5,000นะ อาจจะเป็นเช่นเปิดได้สมมุติบอร์ดเป็นงี้ใช่ไหมสมมุติบอร์ดเป็นงี้ อ่ะเปิด top deck ได้เดริเตอร์เงี้ยส่วนใหญ่ผม call ตรงนี้แล้วสับ เนี่ยอย่างนี้จริงๆเพราะ ว่าตัวเนี้ย มองว่ามันตีแรงมาก อ่ะเพราะว่ามันตี18อ่ะ ถ้าได้เกรด3รู้ตัวตียังไงมันก็ตีน่าจะเข้าแทบจะ100%อ่ะ อ่ะลองคิดว่าเป็นเกรด1นะลองคิดว่าเป็นเกรด1สมมติอยู่ช่อง rear ตั้งบอร์ดโชว์ สมมติเป็นเกรด1เกรด1เช่น ชาลอน อ่ะสมมติเป็นชาลอน แต่ว่า อันเนี้ย เดี๋ยวนะผมอ่านแป๊บนึง อ๋อ จากเทคตัวนี้ มันบอกว่า soul blast แล้วก็ call ถูกไหม ซึ่งชารอนอ่ะจะกดได้นะครับ เพราะว่าชารอนมันบอกว่า ลงจากสนามด้วยความสามารถหรือ cost ไม่ได้บอกบนมือนะครับ ก็คือเปิดประทับ deck เป็นชารอนโป้งปุ๊บ soul charge แล้วก็หงาย dam 1บวก3,000บวกอีก5,000เป็น13 16ก็ตี29อะไรเงี้ย แรงมากนะครับ หรือว่าเป็นปีกดำอ่ะ เป็นปีกดำเงี้ยปีกดำมันบอกว่าลงมา blast หนึ่งจั่วอ่ะฟรีโง่ไม่มีอะไรนะ หรือว่าอาจจะไม่ใช่ปีกดำอาจจะแบบเรายังไม่ได้ retire ใช่ไหมเรายังไม่ได้ retire เรา เปิด top deck มาได้เนวานเนี้ย call ตรงนี้เนวาน rest โป้ง call โป้ง blast จั่วโป๊ะอะไรเงี้ยแล้วก็ตี อย่างนี้ก็ได้ นะครับ แล้วแต่การเปิด top deck แต่ว่าผมมองว่ามันก็เก่งอยู่ เอาไว้แบบเพิ่ม cost หรือว่า เอาไปประยุกต์ใช้ในการแบบว่ายังไงดีแบบ อ่ะสมมุติว่าเรามีตัวตีแรงๆแล้วอ่ะบัตดาร์กเนี่ย สมมติไม่ใช่ด้วยอ่ะ สมมุติเป็นตัวตี18อ่ะ18มีตัวอะไรบ้างวะ18เป็นพวกเกรด2อ่ะสมมติเป็นตัวตีแรงๆเช่น อ่ะมาหาเงี้ยอ่ะมาหา กดเทคไปแล้ว call เกรด1มาแล้วจั่วไปแล้วได้5,000ไปแล้วอะไรเงี้ยมันตีแรงถูกปะ อ่ะเปิด top deck มาเป็นปีกดำหรือตัวอะไรก็ได้สักตัวหนึ่ง call ไว้หลัง หรือ call ไว้อะไรก็ได้ที่แบบเราจะกด cost อะกด blast หนึ่งยิงโป้ง ยาสามทิ้ง เพราะว่ามันจบ turn อะมันตัวยังไงตัวที่ call มายังไงก็ตายอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเรารีบ retire ทิ้งไปเลยก็จะเป็นอะไรที่ คุ้มกว่าเนาะ ประมาณนั้น โอเค แล้วก็ มันมี ข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งก็คือ เวลามันเปิด top deck มันเป็นการสุ่มดวงอะเนาะเราต้องทำใจกับมัน เพราะว่า มันมีโอกาสที่มันจะเป็น trigger นะครับ อันนี้ต้องทำใจก่อนนะสำหรับใครที่จะเล่นตัวนี้ นะ มันก็เก่งอะแต่ว่าถ้ามันโดน trigger ส่วนใหญ่คนก็ค่อนข้างเหงานะ ว่าได้ trigger แล้วแบบมันทำอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่ อ่ะ สุดท้ายครับ gift ครับ แน่นอนครับ ใส่จริงๆอะผมมองว่าใส่ตามเกรด3อะเกรด3มีเท่าไหร่ใส่ gift ไปให้หมดอะไรเงี้ยผมมองว่ามันก็ได้นะ แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ขนาดนั้นอะส่วนใหญ่ก็แบบ โอ้อ่ะ gift gift 1 gift 2อ่ะ gift 3 gift 4 gift 5แค่เนี้ยคนแม่งก็ตายแล้วเว้ย แค่เจอ deck Shadow แค่3เนี่ยแค่อย่างเงี้ยมันก็ตายแล้วเนี่ย อาจจะไม่ถึงอาจจะแบบ เพราะว่าผมเล่นปกติคนเล่นเนี่ยเขาจะเล่นกันอย่างนี้ วางโป๊ะโป๊ะแล้วก็ van ถูกปะแต่ผมไม่เล่นงั้น ผมเล่นอย่างนี้ อ่ะแล้วก็อย่างนี้นี่ไม่ก็แบบ อันนี้ก่อนแล้วก็อันนี้ลงอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่ตายนะครับ จริงตั้งแต่ผมเล่นมาเขาเล่นเงี้ยยังไงก็ตาย นะครับ ไม่ตายไม่เขาตายเราก็ตายอ่ะเพราะฉะนั้นผมมองว่าใส่ gift เยอะก็ไม่ได้อาจจะไม่ได้เป็นเหตุผลที่ดีเท่าไหร่ยิ่ง กล่องบางกล่องมันไม่ได้รองรับด้วยเนาะแต่ส่วนใหญ่ก็รองรับนะสำหรับใครที่แบบมีกล่องเยอะๆก็ใส่ gift เท่าไหร่ก็ใส่ไปเถอะใส่ไปเถอะใส่มีเท่าไหร่ใส่ให้หมด แต่แบบผมมองว่ามันเสียสองกลมเสียง sleeve อะไรเงี้ยผมขี้เกียจซื้อเพิ่มไง ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Deck Profile ของ Shadow Paladin เนาะ จริงๆอยากจะจัดอีกที04เลยนะผมได้ของมานานแล้วล่ะแต่แบบผมอยากจัด04เลยแต่แบบ โอ้04อะ กว่า04จะมาโอ้ นี่02เองอะไรเงี้ยกว่า04จะมาโอ้ตายไม่ได้เล่นพอดีไม่ได้จัด นะ โอเคก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Deck Profile Shadow Paladin เนาะใครชอบก็อย่าลืมกด Like กดShare กด Subscribe ด้วยนะครับ ใครอยากให้ผมทำ Deck List อะไรก็ คอมเมนต์ไว้ได้นะครับเดี๋ยวจะไปทำให้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเนาะ さよならครับ